โอ้โหไปแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้
เอาเอาเยี่ยงวะ
เอาเปล่า
เอาดวงดีแล้วกูนี่
เอาเดี๋ยว มื้อนี้ผมสิพามาไอ้ปั่นคันแท่หน้าดิมื้อนี้
หมายว่ามันขาดโศกหลายอยู่ดิปีหันไหม
เออแมนไปไปไปมื้อนี้พาไปเบิ่งว่า
ไปเบิ่งกันนะไปเบิ่งกันนะ สิบ่มีน้ำเห็ดหน้าที่เฮา
แมนแมนปีนี้ฝนดีปีนี้ฝนดีแห้งมื้อนี้ สิพาไปเบิ่งน้ำไห้น้ำหน้าเฮา โอ้ คันแท่หน้าขาดบ่เนาะปีนี้ ฝนก็ตกแห้งเด้อสองสามมื้อที่แล้วนะ น้ำกำลัง ดินเอาง่ายๆคือดินกำลังอิ่มน้ำครับดินกำลังอิ่มน้ำแล้ว บรรยากาศอยู่ในนายามแรง เบิ่งไห้เบิ่งหน้า เอาเอานะเอา
เฮ้ยใจ
ปลาบืนปลาบืนมานี่แมนแมน
โอ้ย
ปลาบืนปลาบืน
โอ้โห
ไม่เห็นเด้อนะจับเอาไป จับเอาไปนะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เอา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 เยี่ยงวะ
เอาปลา
เอาดวงดีแล้วกูนี่
เอาเดี๋ยว ปลา เอาปลาเอา เอาเออดู
เอาเอาเอา
จับเนี่ยเอาไปแล้ว ไปแล้วเอา
เอาบาด
ดูจับไปอยู่เลยเออไปแล้ว
ฟุกแล้วมานี่ ฟุกแล้ว
เออเออ ปลาแล้วไปแล้วปลาไปแล้วโอ้ยจับเอาจับเอา
ใส่ดิ
เออพี่น้องมั้ง
โอ้ย เดี๋ยวกินแรงแล้ว
กินแรงเขาปลาคอวันนี้เขาได้ปลาคอใหญ่แล้ววันนี้ว่าสิมาปั่นกันแค่นะ
มันแล้ว
ว่าปั่นหัวหลักกันแท้ได้ปะ
มาแรงไม่ต้องไปเตะแมงกอกแล้วมาแรงมาต้มปลาคอกินแล้วมานี่
แมนแมน เออปลาคอใหญ่ได้บืนมาอยู่ให้อยู่หน้าเขา
อ้า
โอ้บอกใหญ่นะ เอาหาอะไรมาใส่บ่แม่บ่เดี๋ยวเนี่ยมาใส่อีกบ่นี่
ปอง
โลกลัวเหมือนกันนี่
โอ้ไปแล้วไปอีกแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้มัน
ไงวะ
โอ้ปลาคอเงี้ย
ไงวะ เออนี่
พี่น้องน้ำปื้อ
ตัวใหญ่ดิ
แต่สาเขาไป
น้ำบ่อนี่
ปุ่นมันบืนมา
นี่ครับมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
มันเลยมา
ฝนตกเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนนี่
น้ำบก
ครับ
น้ำบกที่จากมันเหรอ
เออว่าสิมาปั่นกันแท่หน้ากับพ่อป่า
นี่ ทำ
ป่ามันคือหมานเดี๋ยวบ่ปั่นหรอกกันแท่หน้าครับมื้อนี้
โอ้ยเนาะ
ไป
กูอาบน้ำไม่ไม่ว่ะ
ไปเข้าบ้านไปหาเอ็ดน้ำกินไป
ไป
ไม่ได้แล้ว
กูอาบน้ำมาหันไหม